สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟเมืองบาเซล สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ผู้คนจะคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสในอีก 7 วันข้างหน้านะคะ แล้วก็เทศกาลปีใหม่ Happy New Year ตามมาติดๆค่ะ ชาวสวิสจะให้ความสำคัญกับเทศกาลคริสต์มาสมากค่ะ เขาจะมาจับจ่ายซื้อของใช้ของฝากของขวัญและเครื่องประดับตกแต่งบ้านเพื่อความสวยงามค่ะ ร้านค้าจะกว้างมากเลยนะคะ ประกอบกับที่นี่อยู่ที่สถานีรถไฟเมืองบาเซลค่ะ คนเลยเยอะ เราพามาชมบรรยากาศอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นร้านเครื่องสำอางค่ะ ชื่อร้าน Retails นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดค่ะ <laughs> ร้านนี้จะมีเครื่องสำอางให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไหนชอบมาเดินดูแต่ไม่ค่อยชอบซื้อชอบดูผู้คนมากกว่า คึกคักดีค่ะ เดินเข้าร้านโน้นออกร้านนี้สนุกมาก ลูกค้าเครื่องสำอางนี้จะเป็นลูกค้าที่มาจากหลายหลากหลายประเทศนะคะ ร้านค้าตกแต่งเรียบง่ายแต่มีสไตล์สวยงามดีค่ะ สะอาดตา เราพาเดินกันต่อค่ะ สถานีรถไฟเมืองบาเซลกว้างมากค่ะ ถัดมาเราจะพามาชมร้านเครื่องตกแต่งประดับต้นคริสต์มาสนะคะ เริ่มจากแผนกสีเงินก่อนค่ะ มีให้เลือกมากมายเยอะมากค่ะ สีทองก็มีนะคะ อุปกรณ์พวกนี้จะเอาไปตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ เยอะมากมายหลากหลายจริงๆเลยค่ะ ชอบชอบ อยากจะซื้อให้หมดเลยแต่แพงไปนิดนึงค่ะ ต้องพาคนที่บ้านมาด้วยค่ะ มาคอยจ่ายให้ แต่ไม่รู้เขาจะยอมไหมนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ เมืองไทยเราก็มีแต่ว่าไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะคะ หลายๆอย่างก็แปลกตาดีค่ะ ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยมาก่อน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าบางร้านที่เมืองไทยก็มีขาย แต่ว่าเราไม่ได้ไปเห็นก็เป็นไปได้นะคะ นี้เป็นผลแห้งของต้นสนค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของต้นคริสต์มาสที่นำมาประดับตกแต่งแล้วค่ะ ให้ชมกันต่อเพลินๆไปนะคะ ยาวไปค่ะ สีทองกับสีเงินก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เข้ากันได้ดีเลยค่ะ คนจัดร้านเขาก็ช่างจัดดีนะคะ สวยว้าวทั้งนั้นเลย ตุ๊กตาก็มีน่ารักมากค่ะ ลูกบอลสีแดงก็ดีค่ะ เทียนก็มีขายรวมอยู่ด้วยค่ะ น่ารักทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าไม่เกรงใจว่าต้องเหลือให้คนอื่นซื้อว่าจะเหมาหมดเลยค่ะ ให้ชมกันไปก่อนเพลินๆนะคะ พอหมดจากสีเงินนี้แล้วเราจะให้ชมกันต่อ สีอะไรดีคะ ตาดาดา ตาดาดา สีน้ำเงินค่ะ ว้าว สีน้ำเงินนี้ก็สวยไม่แพ้สีเงินเลยนะคะ ให้ชมค่ะ โดยส่วนตัวแล้วหน่อยเป็นคนชอบสีน้ำเงิน สีฟ้ามากเลยค่ะ มันจะเป็นสีอะไรที่สดชื่นค่ะ รถเข็นก็มีค่ะ เอ๊ะ หรือเราจะเรียกไม่ถูก อาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ใช่รถเข็นค่ะ เทียนก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าชาวสวิสเขาจะใช้จุดในการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เพื่อเพิ่มความสดใสสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ พอหมดจากสีน้ำเงินสีต่อไปที่เราจะนำเสนอขาดไม่ได้ก็คือสีแดงค่ะ ว้าว สีแดงก็สวยไม่แพ้ใครสีอื่นๆเลยนะคะ ลุงซานต้าเต็มไปหมดเลยค่ะ ซานตาคลอสค่ะ เทศกาลคริสต์มาสถ้าขาดซานตาคลอสก็จะดูยังไงยังไงอยู่นะคะ ขาดไม่ได้จริงๆค่ะ หลากหลายสไตล์น่ารักมากเลยนะคะ ชอบมากเลย สีเขียวตัดกับสีแดงสวยสุดๆค่ะ อยากได้อยากได้จริงๆค่ะ สโนว์แมนก็มี ต้องไปกระซิบคนที่บ้าน ไม่รู้ว่าจะซื้อให้ไหมนะ วันนี้เราไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาด้วย ลูกบอลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เห็นด้านหลังนั้นใครยืนอยู่สงสัยคุณลุงซานต้าค่ะ ซานต้าหรือคุณลุงซานตาคลอสนะคะ ขวัญใจเด็กๆค่ะ เด็กๆชอบมาก ทุกปีจะรอของขวัญจากคุณลุงซานต้า ส่วนผู้ใหญ่อย่างเราก็จัดของรอเฉลิมฉลองเทศกาลนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ สวยงามจริงๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปจัดต้นคริสต์มาสที่บ้านค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Sajee Live in Switzerland ค่ะ